สวัสดีครับสายล่าครับผมมื้อนี้มึงเด้อล่ะ มาต่อนกครับ ว่าสิมาเทส เล่นซุ่มซื้อมาใหม่นะครับเนาะ เบิ่งบัดนี้ฟ้าแลปีๆอยู่บัดนี้ สิท่าเบิ่งว่ามันสิได้ ใส่บ่ผมใส่แล้วล่ะเดี๋ยวถ้าฝนตกตกก็สิกลับครับผม ช่วงๆเย็นๆมาหน่อยจักหน่อย เดี๋ยวนกมัน หางกระรอก วนคือสิตาย วน บินอีกแล้ว วน ไปครับผม ไปลุ้นกันว่าสิมีตัวบ่ ว่าท่านได้ใส่ ของใหม่มา เด่นอยู่ ว่าท่านได้เอาใส่อยู่ครับผม ครับมาแล้วครับมาตั้งแล้วครับ คันแล้วคันแล้ว ยาวแล้วบักกะบุญรอด เอายาวลูกว่ายาว ชัดเจ๋วบ่ครับ คันอยู่เดี๋ยวผม ซูมดู ได้ของใหม่มาเล่นเนาะครับเนาะ อยากให้พี่ได้น้องได้เบิ่งว่า มันจะค่อยได้ภาพดีๆครับผม ช็อตเด็ดๆนะแม่ บัดใดก็ย่างต้องออกมาแตะอุ้มใหม่อุ้มใหม่ นี่มันต้องเห็นแบบนี้ ค่อยสิเป็นตาเบิ่ง ค่อยสิเป็นตารับชม ลุ้นกันยาวๆครับผม อ้าวคันแล้ว แต่แวด แต่แวดบินสวนหน้าสวนหลังอยู่ครับ ไปด้วย แต่แวดแต่แวดนี่ว่า มื้อนี้มาเทส เล่นซูมครับผม บ่มีตัวเขาก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ลองติดตามกันไปเบิ่งครับ จะฝ่าเบื่อกันเด้อครับเด้อ กำลังได้ของใหม่มาเล่นครับ ฝนก็สิห้ำแล้วครับผม สิแล่นหนีทันบ่นี่ สุดยอดครับ สุดยอด นกตัวน้อยๆบินผ่านยังเห็นอยู่ ครับผม เอาลงครับผมฝนย่อยแล้วครับ มาลองกล่องซื่อๆหรอกครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ครับ ครับผม ไปแล้วครับ ฝนห้ามแล้ว